สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia กันเหมือนเช่นเคยนะครับ EP นี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวน้ำหอมนะครับ แต่ว่าจะมาเปิดกล่องน้ำหอมนะครับ เป็นน้ำหอมที่ผมสั่งซื้อมาจากต่างประเทศนะครับ จากเว็บไซต์ fragrancex.com นะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยมี 12 กลิ่นนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยอาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็ บอกก่อนนะครับว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยสั่งซื้อน้ำหอมจากเว็บต่างประเทศสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า กลัวใน ด้านการขนส่ง กลัวในด้านแบบคุณภาพสินค้าอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเว็บไซต์ FragranceX เองเนี่ยผมก็เคยสั่งซื้อมาก่อนหน้านี้ แต่ว่าซื้อในปริมาณน้อยนะครับ แค่ กลิ่น 2 กลิ่นประมาณนี้นะครับ ก็นานแล้วนะครับ หลายปีแล้วแหละ แล้วก็พอมาช่วง ต้นเดือนนะครับ ก็คือได้มีโอกาสเนาะคืออยากลองไงอยากลองสั่งซื้อจากทางเว็บไซต์ดูนะครับ เพราะว่าเข้าไปดูราคานะครับ น้ำหอมในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยรู้สึกว่าน้ำหอมราคาเขาค่อนข้างถูกนะ แล้วก็ เป็นน้ำหอมที่แบบบางแบรนด์เนี่ย หรือว่าบางกลิ่นเนี่ยในเมืองไทยเราไม่มีนะครับ อาจจะต้อง pre-order เอานะ ซึ่งส่วนใหญ่เองเนี่ยผมก็จะทำการ pre-order เอาจากเพจนะครับ ที่เขารับ pre น้ำหอมนะครับ คือก็อยากรู้ไงส่วนตัวก็เลยลองสั่งซื้อมาจากเว็บไซต์ดูนะครับ ซึ่งใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย 20 วันพอดีเลยนะครับ เพราะว่าผมทำการกดสั่งซื้อเนี่ยในเว็บไซต์เขาเนี่ยวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ แล้วผมก็ได้รับพัสดุจนถึงมือผมเนี่ยคือวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ ก็ 20 วันนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะ เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูเนาะดูในกล่องก่อนละกันนะครับ ก็คือก็จะเนี่ยครับแพ็คมาเนี่ยมีเป็นการกระแทกมาให้นะครับ นะคือการกระแทกก็จะลองมาให้แบบรอบๆกล่องนะครับ แต่ว่าตัวน้ำหอมเองเนี่ย ตามแบบเป็นกล่องอย่างเงี้ยครับ คือเขาไม่ได้แพ็คเป็น bubble มาให้นะ แต่ก็แพ็คดีครับ ไม่มีเสียหายอะไรเลยนะครับอ๋อแล้วก็บอกก่อนนะว่าเว็บ FragranceX เนี่ยเขาเป็นเว็บไซต์ของทางอเมริกานะถ้าผมจะไม่ผิดแต่ว่าน้ำหอมตัวนี้ครับ เวลาผมมาเช็คเลข tracking ที่เขาส่งมาเนี่ยเขาส่งมาจากสิงคโปร์นะ ซึ่งผมไม่รู้ว่า hub ในเอเชียเขาเนี่ยคืออยู่ที่สิงคโปร์หรือเปล่านะครับ คือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเคยสั่งน้ำหอมกับเว็บไซต์เนี้ยก็ลองมา บอกผมก็ได้เนาะว่าเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ครั้งนี้นะครับที่ได้สั่งมาเนี่ยจะเป็นน้ำหอมของเซเลบริตี้ซะส่วนใหญ่นะก็คือ จะ เป็นน้ำหอมของดารานักแสดงนักร้องนะครับ ก็คือ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำรีวิวน้ำหอมของดาราไปมั่งแล้วนะแต่คือพักหลังมาเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้รีวิวน้ำหอมของเซเลบริตี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ครั้งนี้มีโอกาสก็เลย สั่งน้ำหอมของ Celebrity มาก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็มีเป็นน้ำหอม designer brand ด้วยนะครับกลิ่นแรกเนี่ยเป็นของ Paris Hilton นะครับ พวกตระกูลที่เป็นออกแนวแบบ อย่างเงี้ย ข้างในเขาจะเป็นขวดลายแบบเหมือนชุดราตรีนะครับ ผมสั่งมา 3 กลิ่นนะของ Paris Hilton นะครับ ในตระกูลแบบ Rush เนี่ย พวกอะไรอะ Pink Rush Gold Rush อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งก็คือ Platinum Rush นะครับ เป็นขวดสีเงินนะ ก็เดี๋ยวแกะให้ดูในกล่องก่อนละกัน แต่คือให้ดูเฉยๆเนาะยังไม่ได้รีวิวนะครับ ก็เป็นน้ำหอมก็คือกล่องเนี่ย ไม่ได้ มีแบบบุบหรือขาดหรือ บุบสลายอะไรนะครับ ตัวนี้เนี่ย ขวดสวยนะ คือตอนที่เข้าไป หาดูในเว็บไซต์เขาอะรู้สึกว่าขวดสวยดี แล้วก็รู้สึกว่าพอถ้าเอามาตั้งโชว์ในตู้โชว์เนี่ย น่าจะ สวยแล้วก็ พยายามแบบ ตามเก็บ นะครับ คือมันจะมีมากกว่านี้นะครับ คือผมตอนเข้าไปดูเนี่ยในเว็บเขาอะกลิ่นอื่นมันหมดนะในตระกูล Rush ตระกูลที่เป็นชุดราตรีแบบนี้ครับ เนี่ย แบบนี้ มันจะมีสีเหลือง สีทอง สีชมพู สีแบบสีดำอะไรพวกนี้คือผมก็สั่งมาแบบ ที่เหลือเนี่ยคือสั่งมาจากอีกหลายที่หลายเว็บบางตัวก็พีมานะครับ เพราะว่าในเว็บของ FragranceX เนี่ยบางทีสินค้ามันหมดนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้ก็ เป็น Platinum Rush นะตัวนี้ ออกขวดออกสีเงินเงินนะครับ ที่จริงเนี่ย Celebrity เนี่ยน้ำหอมของ Celeb เนี่ย ทำกลิ่นดีอยู่หลายกลิ่นนะ เทียบเท่ากับ Counter Brand นะ ผมว่าก็โอเคนะครับ นี่ตัวนี้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบชุดราตรีแบบสีเงินอย่างนี้นะ มีกากเพชรนะ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในคอลเลกชันเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็คือ Gold Rush นะครับ ตัวนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นขวดออกแนวแบบเหลืองๆทองๆนะ ส่วนกลิ่นเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ผมใช้แล้วก็ เอาไว้ทำรีวิวนะครับ ที่หลังอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าน้ำหอมที่จะรอทำรีวิวก็ยังมีหลายกลิ่นอยู่นะนี่ นะครับ ตัวนี้ ก็ สวยดีนะครับ พอมันมาอยู่ 3 กลิ่นก็แบบ ชุดราตรีแบบ ทั้ง 3 กลิ่นเลยนะครับ 3 สีเลย ส่วนสีดำสีชมพูเข้มสีอะไรพวกนี้ผมก็สั่งมาจากอีกเว็บหนึ่งนะ อย่างที่บอกไป รอเอาไว้พอมาถึงครบเซตครบคอลเลกชันเนี่ย แล้วก็ รอทำรีวิวนะครับ ลองใช้แล้วก็ทำรีวิวพร้อมกันเป็นคอลเลกชันเดียวกันไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับของ Sarah Jessica Parker นะครับ ตัวนี้ชื่อกลิ่นว่า Covet หรือ Cove ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยก็ ดูจากเว็บของต่างประเทศก็มีคนรีวิว เยอะเหมือนกันนะ แต่ในไทยไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ มันเป็นกลิ่นรู้สึกว่าตัวนี้จะไม่ผิดมันมีโน้ตช็อกโกแลตด้วยอะ โน้ตเขาก็ดูแปลกดีนะครับซาร่าเจสสิก้าปาร์เกอร์ก็เป็นนักแสดงเนาะเป็นเซเลบที่เล่นSex and the City นะครับถ้าจะไม่ผิดนะ ก็ขวดก็ประมาณนี้นะครับ ก็สวยดีนะครับตัวนี้เนี่ยมันมีสีม่วงด้วยนะชื่อ Covet Bloom อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย นะครับตัวขวดเขาจะเป็นแบบนี้เลยครับแต่ว่าเป็นสีม่วงอะ ตัวนั้นผมก็ สั่งมานะครับเอาไว้รอทำรีวิวพร้อมกันกับตัวนี้นะแต่ว่าสั่งมาจากเว็บอื่นนะพีมานะครับ อ่ะต่อมาครับตัวนี้เนี่ย ถัดมาเป็นของ Ariana นะ ชื่อกลิ่นว่า Rebel Fleur นะครับ อันนี้แพ็คมานะครับต่างประเทศอันนี้ก็คือเป็นกล่องซีลนะครับจากต่างประเทศก็คือจะสังเกตว่าไม่มีเป็นป้ายสคบไทยเนาะเพราะว่าถ้าเป็นน้ำหอมเคาน์เตอร์ไทยตามห้างมันจะมีเป็นเหมือนสติกเกอร์ใช่ไหม เรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับแบบสติกเกอร์สี่เหลี่ยมๆขาวๆที่เป็นภาษาไทยระบุชื่อน้ำหอมระบุ ผู้ผลิตประเทศผลิตระบุผู้นำเข้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็น ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ มีคนทำรีวิวอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ต่างประเทศเองก็ถือว่าเป็นน้ำหอมเซเลบที่แบบก็มีคนใช้เยอะอยู่นะครับ Rebel Fleur หรือว่าตระกูลเนี้ยเขาก็จะเป็นทรงขวดแบบ ผมรู้สึกว่า มันคล้ายๆแตรวงไงไม่รู้อะ เหมือนแตรหรือเหมือนพวกเขาเรียกว่าอะไรโทรโข่งอะไรประมาณนี้หรือเป็นขวดทรงแหลมๆนะครับฐานกว้างๆนะเนี่ยแบบเนี้ย ของริฮันน่านะครับ ตัวนี้มี3สีนะครับตัวนี้สีดำสีนูดเนี่ยตัวนั้นอ่ะผมก็มีอยู่แต่คือยังไม่ได้ทำรีวิวคือรอพวก สีอื่นๆเนี่ยให้มันมาครบเซตก่อนครบคอลเลกชันก่อนแล้วค่อยทำรีวิวพร้อมกันนะครับ ตัวนี้ Rebel Fleur สีดำนะครับของริฮันน่าผ่านไปแล้วก็มีสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็Rebel นะครับ Rebel Rebel เฉยๆนะ ผมจำได้ว่า เหมือนเคยทำรีวิวตัวที่เป็นตระกูลลิลิเนาะตัวนั้นเนี่ยที่เป็น ขวดคล้ายๆกับขวดจากเขาจะหนักๆเตี้ยๆหน่อยตัวนั้นที่เคยทำรีวิวไปนะครับ นี่ตัวนี้สีแดงนะครับ ผ่านไปแล้วเนาะทั้งหมด6ขวดแล้วนะครับเดี๋ยวอีก6ขวดนะ ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ย ของนิกกี้มินาชนะครับ นะนิกกี้มินาชนี่แบบนี้ ตัวนี้ชื่อกลิ่นว่า มัน Minajesty Nicki Minaj นะครับ ก็คือจะเป็นทรงขวดแบบเหมือนหุ่นอะเหมือนหุ่นหน้าตาแบบ Nicki Minaj อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ใน ตัวที่เป็นทรงแบบนี้ครับ ผมเองเนี่ยมีอยู่แล้วอ่ะ2กลิ่นนะครับ ตัวนี้เป็นกลิ่นที่3นะ แล้วก็ มันจะมี อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ ผมพยายามแบบจะลอง pre มาอย่างเงี้ยถ้า pre ได้อย่างเงี้ย จะเอาไว้ควบรีวิวทีเดียวกันเลยนะครับ4ขวด ประมาณนี้4ขวด5ขวดประมาณนี้นะ คือมันเป็นคอลเลกชันเดียวกันไง พวกนี้คือ อยากจะรีวิวรวมไว้ด้วยกันนะเผื่อคุณผู้ชมมาดูอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบไม่ต้องแบบไปหาแบบกดดูหลายๆคลิปนะครับบางทีมันอาจจะยาวหน่อยแต่คือ ดู YouTube แบบบางทีมันกดข้ามได้เนาะแบบอ่ะโอเค คุณผู้ชมอาจจะมีตัวนี้อยู่แล้ว แต่อาจจะดูแบบตัวอื่นในคอลเลกชันนี้อะไรเงี้ยที่คุณผู้ชมยังไม่มียังไม่เคยลองเนาะคุณผู้ชมก็กดข้ามไปดูได้นะครับ มันง่ายกว่าการที่ ไปแบบกดดูแต่ละแบบ แต่ละคลิปแต่ละคลิปไงบางทีมันหาไม่เจออย่างเงี้ย นะแล้วบางทีเองเนี่ยผมก็แบบ มันง่ายต่อผมในไงเวลาทำรีวิวอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในคอลเลกชันในหมวดเดียวกันอย่างเงี้ย เนี่ยขวดเขาจะเป็นทรงแบบ เป็นหุ่นอะเป็นทรงหน้าตาแบบนิกกี้มินาจอะไรประมาณนี้นะครับ นะแพ็กเกจมันเนี่ยก็ดูสวยนะแต่คือเวลาจะใช้บางทีผมก็รู้สึกว่า ก็ดูตลกดีเหมือนกันคือมันต้องถอดหัวออกมาอย่างเงี้ย ผมว่ามันเหมือนอะไรไหม เหมือนกระสืออะกระสือที่มันถอดหัวได้อะ แต่ก็ดูสวยนะคือแบบถ้าตั้งโชว์เป็นตู้โชว์อย่างเงี้ย ใครที่เป็นแบบสาวกแบบนิกกี้มินาจเนี่ยก็คิดว่าก็น่าจะเคยมีนะน้องพวกคอลเลกชันประมาณนี้นะครับ กลิ่นเนี่ยยังไม่ได้ลองนะเดี๋ยวคือมาลองอีกทีนึงนะครับ ต่อมานะครับ ตัวของ เซเลบหมดแล้วนะครับเหลือแต่เป็นตัวอื่นๆนะ designer brand ที่ทุกคนรู้จักก็คือ Versace นะครับตัวนี้ เนี่ย Versace Woman นะครับตัวนี้เนี่ยไม่เคยเห็นขายที่ในเมืองไทยนะคือ ไม่รู้ว่าเมืองไทยไม่เอาเข้ามาหรือยังไงนะครับจำได้ว่าตัวนี้ขวดสวยอยู่นะแล้วก็กลิ่นก็รู้สึกว่ามีคนรีวิวว่าก็หอมดีนะครับ ทั้งหมดที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นไซส์ใหญ่หมดเลยนะ100 ml นะครับ ตัวนี้นะครับ ขวดสวยอยู่นะของ Versace นะครับ Versace Woman นะครับตัวนี้ คุณผู้ชมเคยใช้กลิ่นนี้บ้างไหมแต่คือผมไม่เคยเห็นเขาวางขายในเมืองไทยเลยอะ หรือว่าเคยขายแต่ว่าไม่เอาเข้ามาแล้วหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับ แต่ตัวนี้กลิ่นมันรู้สึกทำไมกลิ่นมันออกมา กลิ่นมันฟุ้งออกมา กลิ่นมันฟุ้งออกมาครับกลิ่นเหมือนพวกมีความเป็น floral อ่ะ อันนี้คือยังไม่ได้ฉีดเลยนะคือแกะกล่องออกมากลิ่นมันฟุ้ง อ่ะ โอเคครับต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับจากแบรนด์ Guess นะครับ Guess Girl นะ ตัวนี้เป็นขวดชมพูนะครับ ตัวนี้ผมก็มีอีกขวดหนึ่งที่เป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับ ก็รอทำรีวิวเหมือนกันพร้อมกับตัวนี้นะ ตัวสีม่วงเนี่ยที่ผมมีเนี่ยก็คือ ชื่อรุ่นว่า Guess Girl Bell นะครับตัวนี้เป็น Guess Girl เฉยๆ นี่นะครับเป็นตัวนี้ Guess Girl ไม่มีกลิ่นนะครับอันนี้กลิ่นไม่ออกมา ข้างบนก็เป็นฝาแบบออกแนวแบบเหมือนเป็นดอกไม้เนาะ โอเคครับผ่านไปเหลืออีก3กลิ่นนะครับอีก3กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่รู้จักมาเลยด้วยซ้ำคือเป็นแบรนด์ที่ไม่แมสนะครับแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีขายเมืองไทยด้วยแหละ นะแต่คือแพ็กเกจมันสวยนะครับตอนที่กดดูแพ็กเกจสวยดีคือ อยากจะเอามาตั้งไว้ตู้โชว์ไงตู้โชว์เป็นตู้กระจกอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบ display น้ำหอมมันน่าจะดูสวยดีนะก็เลย สั่งมานะครับ แต่ยังไม่รู้กลิ่นนะคือเห็นขวดสวยก็เอาก่อนนะครับพอดีเป็นคนที่ก็ชอบขวดน้ำหอมสวยๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมกลับรู้สึกว่าน้ำหอมตัวไหนที่ขวดสวยๆเนี่ยมันเหมือนเป็น first impression ให้กับคนที่แบบสะสมน้ำหอมอย่างเราไงคือเราสะสมด้วยเราใช้ด้วยอย่างเงี้ยขวดก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็เลือกสรรเหมือนกันเนาะที่จะเอามาอยู่ในตู้โชว์หรือว่าในกุของเราอะนะครับ อ่ะตัวนี้ครับ คล้ายๆกับตัวของ Paris Hilton เมื่อกี้เนาะแต่คือเป็นแบบคล้ายๆกับชุดราตรีของผู้หญิงนะครับ ยืนไขว้ ยืนแบบเรียกว่าอะไรไขว่ห้างเหรอยืนไขว้ขาใส่ถุงน่องอยู่ประมาณนี้นะ เห็นป่ะ ตัวนี้นะครับจากแบรนด์ ชื่อแบรนด์ก็คือ เรียกง่ายดีนะคือเป็นแบรนด์ชื่อว่า New Brand Perfumes นะครับชื่อกลิ่นว่าFrench Can Can นะครับ อันนี้คือชื่อกลิ่นมันนะไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นไหมนะมันสะท้อน French Can Can นะครับ ตัวนี้ อ่ะต่อมานะครับ ตัวนี้ก็ เป็นขวดสวยเหมือนกันนะข้างใน ตัวนี้นะครับเป็นกลิ่น ผมไม่รู้ว่าชื่อกลิ่นอะไรนะครับเป็นแบรนด์ของ Betsey Johnson นะครับเป็นเซเลบ จากทางอเมริกามั้งนะ คือ ขวดเขาดูแบบ ดูเวอร์เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวแกะให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะ ขวดมันแบบ เหมาะกับแบบตั้งโชว์มากเลยตัวนี้นะครับ <laughs> ก็สวยดีนะตัวนี้ Betsey Johnson นะครับ โอเคครับ ต่อมาครับกลิ่นสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายนะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ไม่มีซีลพลาสติกนะครับ จากแบรนด์ Penthouse นะครับ Penthouse เนี่ยผมลองไป search ดูนะ เป็นชื่อนิตยสารนะครับ เป็นนิตยสารของทางฝรั่งอะ ชื่อนิตยสาร Penthouse เขาก็ทำเป็นน้ำหอมมาด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นนิตยสารในด้านแฟชั่น หรือนิตยสารในด้านไหนนะครับ แต่คือ ก็ คุ้นคุ้นหูไหมสำหรับผมเองผมอาจจะไม่ได้คุ้นสักเท่าไหร่นะครับในด้านนิตยสารอะไรพวกนี้ ซึ่งนิตยสารถ้าเป็นนิตยสารของทางฝรั่งเองเนี่ยที่คุ้นๆก็จะมีพวก Cosmopolitan เนาะซึ่งแบรนด์เขาเองเนี่ยแบรนด์ Cosmopolitan เนี่ยเขาก็จะมีน้ำหอมของเขาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อกลิ่นว่า Blooming Passion นะครับ ตัวนี้ก็คือ ซื้อเพราะขวดนะครับขวดสวยดีเอามาตั้งโชว์ก็น่าจะสวยนะครับ ในตู้กระจกแล้วเปิดไฟอย่างเงี้ยส่อง เป็นแบบดอกไม้สวยๆอย่างนี้นะ คือทั้งหมดเนี่ยคือแบบ bye bye นะครับ คือ ก็แน่นอนนะมันก็ต้อง bye bye เพราะว่า น้ำหอมทั้งหมดเนี่ยที่มีเนี่ย คือไม่มีขายในเคาน์เตอร์ในห้าง ไม่มีโอกาสที่จะไปทดลองกลิ่นอยู่แล้วนะครับ แต่คือซื้อเพราะขวดจริงๆ อาจจะพอจินตนาการกลิ่นได้จากตัวโน้ตที่เขาอธิบายมา แต่คือกลิ่นเนี่ยอาจจะต้องมาลองเองนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนะครับ ก็ 12 ขวดเนาะพอดี ก็คือสรุปนะครับ ถ้าถามว่าความพึงพอใจเนาะสำหรับครั้งนี้ที่สั่งมาพอใจไหม พอใจนะครับ ถ้าคะแนนเต็ม 10 เนี่ยผมให้อยู่ที่ 8 คะแนนนะครับ อาจจะหักแบบ 2 คะแนนในด้านของแบบ การเตรียมออเดอร์อะไรพวกนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้เวลาเตรียมออเดอร์หรือ ใช้เวลาในการเรียกขนส่งให้เข้ามารับสินค้าเนี่ยของทางบริษัทเขาเนี่ยใช้เวลาแบบ 10 วันเลยอะนะครับใช้ขนส่งที่ชื่อว่า Genio นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้จักมาก่อนด้วยนะ คือเขาส่งมาจากสิงคโปร์นะครับ คือเขาเตรียมของเนี่ยน่าจะนานแหละ แต่คือการขนส่งอะผมว่าไม่นาน เพราะว่า พอไปดูในเลข tracking อะนะครับ ที่เขาลงไว้ในเว็บไซต์อะ ผมไปเช็คดูคือเขาส่งขึ้นเครื่องมาวันที่ 19 ช่วง ประมาณแบบเช้าๆ พอช่วงแบบบ่ายๆอย่างเงี้ย มันก็มาถึงเมืองไทยแล้วอะในวันเดียวกันเลยนะ แล้วพอวันรุ่งขึ้นครับวันที่ 20อะ เขาก็มาส่งให้ถึงมือเลยอะแต่คือมันอาจจะช้าตรงในการแบบเตรียมออเดอร์อะไรพวกนี้ก็คืออย่างที่บอกในช่วงแรกใช้เวลา 20 วันนะครับ ก็พอมันมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ย กลายเป็นว่าขนส่งเนี่ยไม่ใช่ของ Genio ที่ส่งมาจากทางสิงคโปร์และเปลี่ยนมาเป็นของ Kerry นะครับ ของ Kerry แล้วเนี่ยแหละ คือเขาอาจจะ cooperate กันหรือแบบ ส่งให้เคอรี่แบบส่งแบบประสานงานต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพิ่งถึงเมื่อตอนสายๆเลยนะ ของวันที่ 20 ก็คือวันนี้นะ ผมก็เลย ถือโอกาสแบบแกะกล่องให้ดูเลยแล้วกัน แล้วก็ทำแบบเปิดกล่องแบบ เหมือนเป็นการรีวิวการซื้อน้ำหอมดีกว่า ยังไม่ใช่เป็นการรีวิวในตัวน้ำหอมนะ เป็นการรีวิวการสั่งซื้อน้ำหอม หรือว่าเป็นการ unbox นะครับ น้ำหอมจาก ทางเว็บไซต์ของ fragrancex.com นะครับผม แล้วก็นอกจากเว็บของ fragrancex.com แล้วเนี่ย ที่ผมลองเข้าไปดูเนี่ย มันจะมีอีกเว็บหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ fragrancenet.com เว็บนั้นเนี่ยก็คือ มีน้ำหอมแบบหลายกลิ่นมากที่บ้านเราไม่มี แล้วก็ผมก็อยากพรีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าพอ ขั้นตอนที่แบบกดใส่ตะกร้าแล้วเตรียมจะเช็คเอาท์อะเตรียมจะ จ่ายเงิน เตรียมจะแบบใส่ที่อยู่อะครับ เว็บนั้นเนี่ยมันไม่ขึ้น ประเทศไทยให้ไง คือมันขึ้นแค่เฉพาะส่งแบบในอเมริกาหรือยุโรปอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็เลยสั่งไม่ได้นะครับสำหรับเว็บ fragrancenet.com นะ ก็คือสั่งมาเฉพาะของ FragranceX นะครับ ก็คือ FragranceX เนี่ยเขาส่งแบบ worldwide เลยไง คือทั่วโลกนะครับ ค่าส่งค่าอะไรพวกนี้ก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะครับ ส่วนราคาเนาะ แล้วก็สิ่งที่จะต้องเสียมีอะไรบ้างนอกจากค่าน้ำหอมนะครับ คือเว็บไซต์ของ FragranceX เนี่ย ในแต่ก่อนเนี่ยที่ผมเคยสั่งซื้อไปกลิ่น2กลิ่นเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ย มันส่งฟรีนะครับ แล้วก็ไม่มีการเรียกเก็บภาษีนะครับ พวกภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีนำเข้าภาษีศุลกากรพวกนี้ไม่มีเรียกเก็บนะ ก็คือ นานแล้วครับ ประมาณ2ปี 2 ปีกว่าๆแล้วแหละ แต่พอมาช่วงนี้ครับ คือผมเข้าไปดูเนี่ย เขาจะ มีการเรียกเก็บภาษีนะ ภาษีศุลกากร หรือว่าภาษีนำเข้า แล้วก็ ภาษี มูลค่าเพิ่ม หรือว่าที่เราเรียกกันว่า VAT นะครับ VAT 7% แล้วก็ไอ้ภาษีศุลกากรอีก 30% เนี่ย ก็รวมกันเป็น 37% นะครับสำหรับภาษีของน้ำหอมทั้งหมด 12 ขวด นะครับ ก็ ถ้าเราตีเป็นตัวเลขก็ ถ้าดูรวมๆอ่ะก็เยอะนะ แต่คือ พอมาถัวเฉลี่ยราคาน้ำหอมนะครับ แล้วก็มันจะมีส่วนลดให้ด้วยนะ ส่วนลดของเว็บไซต์ FragranceX เนี่ยจะไม่ผิดก็คือลด 15% นะครับ มันจะมีโค้ดเขาอยู่ ก็หลังจากหักส่วนลดไปรวมค่าส่งเนี่ยทั้งหมด 12 กลิ่น 12 ขวดเนี่ย ค่าส่งอยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าบาท 1,500 หรือเท่าไหร่เนี่ยประมาณนี้นะครับจะไม่ได้แล้วต้องดูในใบเสร็จประมาณ 1,500 นะครับ ก็น้ำหนักประมาณ 5 กิโลกว่านะ แล้วก็ภาษีเนี่ย 37% นะครับ รวมแล้วเนี่ย ถ้าเรารวมราคาน้ำหอมแล้วให้มันถัวเฉลี่ยออกมา 12 ขวดเนี่ย ตกอยู่ที่ขวดละ 1,000 นะครับ พันนิดๆไม่ถึง 1,100 ด้วยซ้ำพัน กับอีกเศษไม่กี่บาทประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าถามผมว่าราคาเนี้ยถูกไหม ผมก็ว่าถูกอยู่ดีอะนะ เพราะว่าต่อให้เราเสียภาษีหรือว่าเสียค่าส่งยังไงอะครับ ถ้าเราเอามาถัวเฉลี่ยกันเนี่ย 12 ขวดเนี่ย มันก็ตกขวดละพันนิดๆเองอะแล้วทั้งหมดที่ผมสั่งซื้ออะมันเป็นไซส์ 100 ml ด้วยอะไซส์ใหญ่เลยอะนะครับ ราคานี้ก็ถือว่าโอเค โอเคเลยนะสำหรับผม ซึ่งถ้าเราเทียบกันอะ ถ้าเราเทียบอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือถ้าเทียบกับตามราคาห้างอะครับ ยังไงก็ถูกกว่าแน่นอน ราคาห้างเนี่ย ถ้าเอาน้ำหอมพวกนี้ขึ้นห้างนะ ขายตามในห้างตามเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ย ผมเชื่อว่าต้องมีประมาณแบบ 3,000 กว่า 4,000 หรือบางกลิ่นอาจจะเข้าไปถึง 5,000อะอย่าง Versace อย่างเงี้ยแบรนด์ดังๆหน่อยอาจจะทะลุ 5,000 อะไรประมาณนี้ ซึ่งเราก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำหอมที่เอาเข้ามาวางตามห้างอ่ะเขาก็จะคิดพวก ค่ากำไรเนาะค่าแบบค่าขนส่งค่าจ้างพนักงานค่า อะไรล่ะ ค่าที่ในห้างค่าวาง shelf ค่าอะไรประมาณนี้ครับเขาก็จะบวกกับกำไรบวกอะไรพวกนี้มันก็จะอาจจะพุ่งไปประมาณ 3-4 เท่าของราคาที่ผมได้มาด้วยนะ แล้วก็ถ้าเราไปเทียบกับ จากเพจละกันที่ราคาอาจจะใกล้ๆหน่อยก็คือถ้าคุณผู้ชมไป pre น้ำหอมตามเพจที่เขารับ pre เนาะ ก็ราคาก็คือจะผมว่าไม่ค่อยต่างกับที่ผมสั่งซื้อสักเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้แหละประมาณพันต้นๆหรือว่าดีหน่อยอาจจะแบบประมาณแบบหลัก 700-800 อะไรประมาณนี้ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยคือมันต่างกันแค่ นิดๆหน่อยๆไม่กี่ร้อยก็ไม่เป็นไรนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเข้าไปอ่านในกระทู้นะครับในพวกพันทิปอะไรพวกนี้ที่สั่งน้ำหอมจากเว็บต่างประเทศรวมถึง FragranceX ด้วยเนี่ย เคยมีคนลงเอาไว้ว่า เหมือนกับว่าเขาโดนภาษีอะไรย้อนหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเนี่ยนโยบายในการสั่งซื้อเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รวมภาษีลงไปให้ลูกค้านะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมกดสั่งลงไปเนี่ยมันจะขึ้นภาษีมาให้เบ็ดเสร็จเลยแล้วมันก็จะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษอะขึ้นมาว่าคุณจะแบบ คุณลูกค้าจะไม่ถูกชาร์จ เงินใดๆเพิ่มนะครับเมื่อลูกค้าได้รับพัสดุหรือว่าได้รับสินค้าเพราะว่าเขาจะบวกภาษีบวกค่าส่งบวกอะไรมาให้เสร็จสรรพแล้วนะครับก็ไว้ใจได้นะครับผมก็ไม่ได้เสียอะไรเพิ่มเติมนะคือเสียไปพร้อมกับตอนที่สั่งซื้อไปเลยนะครับ โอเคครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกล่องแล้วก็มารีวิวมาแบบมาบอกเล่าเนาะในการสั่งซื้อน้ำหอมจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับหรือว่าเว็บ fragrancex.com เนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการแบบมาบอกเล่าอย่างที่บอกเนาะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจยังไงเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือผมคิดว่าก็ยังมีคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยที่ เกรงๆหวั่นๆเนี่ย หรือว่าใครที่เคยสั่งไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับก็เคยเหมือนกับว่าโดนภาษีใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่าของมันมาถึงที่ศุลกากรแล้วเขาไม่นำจ่ายให้เราเพราะเราต้องไปเสียภาษีก่อนอะไรประมาณนี้ก็ไว้ใจได้นะก็คือ ณตอนนี้เนี่ยที่ผมทำรีวิวเนี่ยคือนโยบายคือมันเป็นขั้นตอนมันเป็นแบบนี้นะแต่คือหลังจากนี้ไปเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะครับก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจยังไงเนี่ยก็คือเข้าไปในเว็บ FragranceX เนาะไป ลองสั่งซื้อมาสักนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับถ้ายังไม่มั่นใจอะนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมคงขอจบคลิปของการ Unbox นะครับ กล่องน้ำหอมจาก fragrancex.com ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ